สวัสดีครับผมฟุก fuluku นะครับ คลิปนี้อยู่กับการเปิดกล่อง Master Grade Eclipse Gundam นะครับ โดยกล่องนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1,800 บาทนะครับ เป็น gunpla จากจักรวาลของ Gundam Seed นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้ากล่องนะก็เป็น artwork ที่สวยเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นด้านข้างของกล่องนะครับ ก็จะบอกท่า action ต่างๆ แล้วก็การเปลี่ยนฟอร์มนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบนี้ ซึ่งตัวนี้นะครับสามารถเอา backpack ของ gunpla ในตระกูลของ Gundam Seed มาเล่นด้วยได้แบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีแผงสีขาวนะครับทั้งหมด 3 แผงนะครับ แผง multicolor 2แผง แผงสีน้ำเงิน 2 แผง แผงสีเขียวนะครับ เป็นพลาสติกใส 2 แผงนะครับ แล้วก็เป็นแผงสีเทาทั้งหมด 6 แผงนะครับ แผงสีขาวนะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดเกราะด้านนอกนะครับ ก็ทำรายละเอียดทำร่องมาค่อนข้างลึกเลยนะครับ แยกสัดส่วนมาชัดเจนเลย แทบจะไม่ต้องเดินร่องหรือเดินลายเพิ่มเลยนะครับสำหรับชุดเกราะสีขาวด้านนอกนะครับ พลาสติกใสสีเขียวนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ไม่มีรอยของพลาสติกเลยนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วก็เป็นสีเขียวที่สวยด้วยนะครับ แผงสีน้ำเงินนะครับ เป็นแผงของชุดเกราะด้านนอกนะครับ ก็มีมาให้2แผงแล้วก็ทำร่องมาค่อนข้างลึกนะครับ แต่ว่ารายละเอียดจะค่อนข้างน้อยนะครับ น้อยกว่าแผงสีขาวอยู่เยอะเลย แผง multicolor นะครับ ก็เป็นส่วนของโครงในแล้วก็ชุดเกราะด้านนอกบางส่วนนะครับทำรายละเอียดมาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าอาจจะยังแยกส่วนมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แล้วก็แผงสีเทานะครับ เป็นแผงโครงในทั้งหมดเลยนะครับ ก็แยกส่วนมาทำรายละเอียดมาดีเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายชอบทำสีโครงใน ผมว่าตัวเนี้ยทำสีจุใจแน่นอนนะครับ เขาแยกรายละเอียดมาดีเลยนะครับ อย่างเช่นชิ้นนี้นะครับ แยกมาดีมาก ในส่วนของคู่มือนะครับ ก็เป็นรูปเล่มนะครับ แบบหนาเลยนะครับ เปิดเข้าไปก็จะเจอประวัติต่างๆนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการประกอบเริ่มจากส่วนหัวกับส่วนหน้าอกก่อนนะครับ ส่วนแขน ส่วนเอวนะครับ แล้วก็เป็นหน้าสีนะครับ ที่จะบอกประวัติแล้วก็การเปลี่ยนเป็นยานนะครับ เป็น Mobile Armor แล้วก็เป็นคนขับนะครับแล้วก็จะมีการเปลี่ยนฟอร์มนะครับ จะอยู่หน้าหลังๆเลย ซึ่งจากที่ดูจากในคู่มือนะครับ รู้สึกว่าการเปลี่ยนฟอร์มเปลี่ยนร่างเนี่ยจะไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับ ดูตามคู่มือแล้วน่าจะไม่งงกัน แล้วก็หน้าหลังๆเนี่ยจะเป็นการบอกเกี่ยวกับการเอา backpack ของ gunpla ใน Gundam Seed เนี่ยมาเล่นกับตัวนี้นะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะเล่นได้ทั้งหมดเลยนะครับในตระกูลของ Gundam Seed เนี่ย เพราะว่าในส่วนของ backpack เนี่ยถ้าข้อต่อ จอยมันเป็นแบบแบนๆเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเสียบได้นะแบบ ของ iStrike เนี่ยที่มันเป็นหัวเสียบแบนๆผมคิดว่าน่าจะเสียบได้เหมือนกันนะครับ ก็หน้าสุดท้ายเป็นการบอกการติดสติกเกอร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาเปิดกล่องให้ดูกันก่อนนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวคลิป review จะตามมาเร็วๆนี้ดูจบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ